ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสอง ครับเลขล่างก็ออกเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ยจับคู่บ่ถึง นี่นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งโลด ห้ากับหกพี่น้อง ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง ได้แค่ เกินไปก็บ่ถึงห้าศูนย์ห้าหนึ่งพี่น้อง หกศูนย์หกหนึ่งตัวเน้น ออกห้าสองพี่น้อง ครับลุดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับแปดนะครับ ครับนี่คือชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ครับจับคู่พี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ แปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนื้อเพนเน้นให้ที่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับกันหกสามหกสี่นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับชุดวิ่งเพิ่นก็หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ กัน หกสาม หกสี่เด้อพี่น้องเด้อ เอามักสอบแต่ใดก็พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม